กกต.ปทุมเผยหาเสียงสวช่วงนี้ยังไม่มีเรื่องร้องเรียนใดๆพร้อมจัดชุดควบคุมทุกตำบลชุดป้อมปรามหาข่าวทุกสถานีตำรวจผู้ว่าปทุมเป็นประธานมอบทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์แก่เด็กที่ประสบอุทกภัยจนทำให้ผู้นำครอบครัวเสียชีวิตเมื่อปี 2554 สภ.เมืองปทุมเปิดศูนย์แจ้งให้บริการครบวงจรพร้อมตั้งกล้องวงจรปิดทั่วตำบลบางคูวัดเพื่อดูแลทุกสุขให้กับประชาชนพบชายกลางคนเสียชีวิตปริศนาในผับร้างข้างตัวพบถุงทองแดงอยู่จำนวนหนึ่งเจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบอยู่ว่าเป็นใคร
สนับสนุนโดยเครื่องสำอาง 4W Solution นวัตกรรมใหม่ในการบำรุงรักษาผิว 4 ขั้นตอนจากเกาหลี เมล็ดพันธุ์ฮอกเก็ตนามู ลดอนุมูลอิสระส่วนเกิน และยับยั้งไขมันส่วนเกินในตับ ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลี
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวท้องถิ่น ประจำจังหวัดปทุมธานี ทางช่อง LC Cable TV กับดิฉันชุติพัฒน์รักษาสนค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.จังหวัดปทุมธานี เปิดเผยว่า ขณะนี้ยังไม่มีการร้องเรียนใดๆเกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาแต่อย่างใด เมื่อเวลา 11 นาฬิกาของวันนี้ พันตำรวจโทสุชาติสุรสัจจะผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดปทุมธานี ได้กล่าวกับผู้สื่อข่าว LC News ว่า หลังจากที่กกต.ปทุมธานีได้ปิดรับสมัครในเย็นวันที่ 8 มีนาคม 2557 ที่ผ่านมา มีจำนวนผู้สมัครสมาชิกวุฒิสภาทั้งสิ้น 10 ราย เป็นชาย 6 ราย หญิง 4 ราย ดังนี้ หมายเลข 1 นางมาราหานสวัสดิ์ หมายเลข 2 พันจ่าอากาศเอกวิชัยหัสดี หมายเลข 3 นางเอมออนซัมสิริพงษ์ หมายเลข 4 นายสุพจน์ศรีสุวรรณ หมายเลข 5 พันตำรวจเอกประทีปเจริญกัน หมายเลข 6 นายสุชาติโสมเกตริน หมายเลข 7 นางนิพัทราอมรรัตนเมธา หมายเลข 8 นางสาวอิสราสงวนพงษ์ หมายเลข 9 นายเอกสิทธิ์ลิ้มสุวรรณ และหมายเลข 10 นายพรหมชยารัตน์ธนัทสิริวัล จนถึงขณะนี้กกต.ปทุมธานียังไม่ได้รับเรื่องร้องเรียนและร้องคัดค้าน หรือการกระทำที่ฝ่าฝืนกฎหมายที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งแต่อย่างใด ซึ่งในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ปีพุทธศักราช 2550 ให้ผู้สมัครสมาชิกวุฒิสภาสามารถที่จะหาเสียงได้ แต่การหาเสียงนั้นต้องเป็นไปตามประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้ง ว่าด้วยวิธีการหรือลักษณะต้องห้ามของการหาเสียง มีทั้งข้อควรปฏิบัติและข้อห้ามปฏิบัติไว้อย่างชัดเจน สำหรับมาตรการในการควบคุมการหาเสียงเลือกตั้ง กกต.ปทุมธานีได้จัดชุดควบคุมและแหล่งข่าวในทุกตำบลของจังหวัดปทุมธานีและยังมีชุดป้องปรามโดยใช้กำลังตำรวจจากสถานีตำรวจในทุกพื้นที่อีกด้วย อย่างไรก็ตามพันตำรวจโทสุชาติสุรสัจจะผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดปทุมธานีขอความกรุณาประชาชนในจังหวัดปทุมธานีให้ไปเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาในวันอาทิตย์ที่ 30 มีนาคม 2557 ที่จะถึงนี้ด้วยค่ะ มาเริ่มที่ข่าวต่อไปกันเลยค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานมอบทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์แก่เด็กที่ประสบอุทกภัยปีพุทธศักราช 2554 จนทำให้ผู้นำครอบครัวต้องเสียชีวิตวันนี้เวลา 10 นาฬิกานายพงศธรสัจจะชลพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานงานมอบทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์ประจำปีพุทธศักราช 2556 แก่เด็กที่สูญเสียผู้นำครอบครัวเนื่องจากประสบอุทกภัยเมื่อปี 2554 ทุนละ 5,000 บาทและอุปกรณ์การเรียนโดยเด็กที่ได้รับทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์ในครั้งนี้มีจำนวนทั้งสิ้น 10 คนเป็นเด็กที่มีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดปทุมธานีทั้งหมดซึ่งส่วนใหญ่จะสูญเสียบิดาเนื่องจากถูกไฟฟ้าดูดและจมน้ำเสียชีวิตนอกจากนี้มารดาของเด็กส่วนใหญ่ก็มีปัญหาความเดือดร้อนเช่นไม่มีอาชีพที่เป็นหลักแหล่งและค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตไม่เพียงพอเป็นต้นนายพงศธรสัจจะชลพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานียังกล่าวอีกว่าในการจัดงานในครั้งนี้ถือว่าเป็นเพราะพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ท่านทรงมีเมตตาและให้ความสำคัญกับเด็กที่สูญเสียผู้นำครอบครัวเนื่องจากประสบอุทกภัยเมื่อปี 2554 อีกทั้งยังทรงช่วยเหลือเด็กเหล่านี้ด้วยการให้อยู่ในมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดปทุมธานีอีกด้วย
ครับโครงการนี้ก็เป็น พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ โดยผ่านมูลนิธิ ดูแล พระสงฆ์นิกรของพระองค์ที่ได้รับความทุกข์ยากวันนี้เนี่ยก็เป็นการดูแลเด็กนักเรียนที่มีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดปทุมธานีซึ่งได้รับผลกระทบ บิดาหรือมารดาหรือผู้ปกครองเนี่ยเสียชีวิต จากภัยน้ำท่วมนะครับในปี 2554 ที่ผ่านมา ครับก็มีทั้งเรื่องของทุนการศึกษาแล้วก็อุปกรณ์การศึกษานะครับ เมื่อสักครู่เด็กๆก็ได้ให้คำปฏิญาณว่าจะ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแล้วก็จะดูแล เรื่องของการใช้จ่ายทุนอันนี้นะครับแล้วเป็นเด็กดีเป็นคนดีของสังคมนี่ก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นใจมากนะครับขอบคุณครับ
มาต่อที่ข่าวต่อไปนะคะสภ.เมืองจังหวัดปทุมธานี เปิดศูนย์แจ้งเหตุให้บริการครบวงจร พร้อมติดตั้งกล้องวงจรปิด ทั่วทั้งตำบลบางคูวัด จังหวัดปทุมธานี เพื่อดูแลทุกสุขให้กับประชาชน เมื่อเวลา 13:30 น.ของวันนี้พลตำรวจตรีวิรุธเอี่ยมไพจิตรรองผู้บัญชาการภาคหนึ่งพันตำรวจเอกอภิชาติโกมุติกานนท์ผู้กำกับสภ.เมืองจังหวัดปทุมธานี พร้อมผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี และนายพสิทธิ์มะลิ นายกเทศมนตรีเมืองบางคูวัด อาสาสมัครตำรวจบ้าน อาสาป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ร่วมเปิดสถานีตำรวจชุมชนบางคูวัด ณ แยกบางคูวัด หมู่ 7 ตำบลบางคูวัด อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี โดยสถานีตำรวจชุมชนบางคูวัดแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อขยายการบริการของสถานีตำรวจหลักที่มีอยู่ในท้องถิ่น เพื่อให้ประชาชนสามารถแจ้งข้อมูลข่าวสารได้สะดวก รวมถึงการขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งภายในสถานียังมีระบบกล้องวงจรปิด สามารถดูกล้องวงจรปิดในตำบลบางคูวัดถึง 33 ตัว เพื่อสอดส่องดูแลประชาชน และลดปัญหาอาชญากรรมให้ได้มากที่สุด พร้อมกันนี้ยังสามารถประชุมผ่านกล้องวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ซึ่งเป็นการประชุมทางไกล เพื่อเชื่อมต่อกับสถานีตำรวจหลักได้อย่างสะดวก ทางด้านพลตำรวจตรีวิรุธเอี่ยมไพจิตรรองผู้บัญชาการภาคหนึ่งกล่าวว่า ทั่วประเทศจะต้องมีสถานีตำรวจชุมชน เพื่อรองรับการบริการประชาชน ลดปัญหาในชุมชน และลดอาชญากรรมในพื้นที่จากสถานีตำรวจหลักให้ประชาชนได้มีส่วนร่วม โดยเฉพาะในพื้นที่เป้าหมาย หรือมีความเสี่ยงในการเกิดปัญหาอาชญากรรม ซึ่งจะคัดเลือกในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงกับปัญหาอาชญากรรม และมีความพร้อมในการจัดตั้ง เพื่อที่จะได้มีการร่วมมือกันระหว่างภาคเจ้าหน้าที่ตำรวจ และภาคประชาชน โดยสามารถสร้างได้ทั่วทั้งประเทศทุกโรงพักให้มีสถานีตำรวจชุมชนละ1แห่ง ทั้งนี้เพื่อแบ่งเบาภาระของสถานีตำรวจหลักอีกด้วย ข่าวต่อไปนะคะ คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.จังหวัดปทุมธานี จัดอบรมดีเจประชาธิปไตยชุมชน เพื่อส่งเสริมการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา เพื่อให้ประชาชนผู้รับฟังได้เข้าใจในการไปใช้สิทธิ์ เมื่อเวลา 9:30 น.ของวันนี้ ที่ห้องประชุมสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดปทุมธานี พันตำรวจโทสุชาติสุรสัจจะ ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดปทุมธานี เปิดการอบรมโครงการดีเจประชาธิปไตย ชุมชนส่งเสริมการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา เพื่อให้มีดีเจที่มีความรู้ความเข้าใจ ทั้งยังเสริมสร้างแนวความคิด อุดมการณ์ วิถีชีวิตประชาธิปไตย และการมีส่วนร่วมของประชาชน ซึ่งสามารถนำความรู้ที่ได้ไปสอดแทรกในขณะจัดรายการสำหรับการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา และเป็นการสร้างเครือข่ายดีเจประชาธิปไตยชุมชน ในการสนับสนุนภารกิจของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดปทุมธานีกล่าวว่า สื่อวิทยุนับเป็นช่องทางที่ประชาชนได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารในชีวิตประจำวัน และมีความใกล้ชิดมากที่สุด เนื่องมาจากประชาชนสามารถเข้าถึงได้ ตั้งแต่ตื่นนอนจนเข้านอน ผู้ดำเนินรายการ พิธีกร หรือดีเจที่ทำหน้าที่พูดคุย หรือสื่อสารกับประชาชน นับว่ามีบทบาทสำคัญอย่างยิ่ง ในฐานะผู้ส่งสาร ถ้าผู้ส่งสารมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องนั้นได้ดี ย่อมจะทำให้ประชาชนผู้รับสารมีโอกาสรับสารที่เป็นประโยชน์ โดยเฉพาะความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยและการเลือกตั้ง ข่าวต่อไปนะคะ พบชายกลางคนเสียชีวิตปริศนาในผับร้าง ข้างตัวพบถุงทองแดงของสายไฟตกอยู่จำนวนหนึ่ง เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบชื่อ เมื่อเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 21 มีนาคม 2557 ร้อยตำรวจโทสริพงษ์อภิวรรณ สารวัตรเวรสอบสวน สภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ รับแจ้งพบผู้เสียชีวิตภายในร้าน The Good Will Bar and Restaurant ปากทางเข้าหมู่บ้านเมืองเอก ตำบลประชาธิปัตย์ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี หลังรับแจ้งจึงรุดไปที่เกิดเหตุ พร้อมด้วยพันตำรวจโทประยูรประกอบจันทร์ เจ้าหน้าที่สภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน อาสาสมัครร่วมกตัญญู และแพทย์เวรโรงพยาบาลประชาธิปัตย์ ที่เกิดเหตุภายในร้าน The Good Will Bar and Restaurant ซึ่งเป็นอาคารร้างติดกับถนนเข้าหมู่บ้านเมืองเอกด้านถนนพหลโยธิน พบผู้เสียชีวิตเป็นชายหนึ่งราย อายุประมาณ 40-45 ปี ลักษณะสวมเสื้อคอกลมสีดำ กางเกงขาสั้นสีน้ำเงิน รองเท้าช้างดาวสีขาว มีรอยสักยันต์ที่ข้อมือซ้ายเป็นรูปแมงป่อง ต้นขาขวาเป็นรูปมังกร นอนเสียชีวิตอยู่กับพื้นดินข้างร้าน บริเวณแขนขวามีเลือดไหล ต้นคอมีรอยฟกช้ำคล้ายถูกรัด จากการตรวจค้นภายในตัวไม่พบเอกสารของทางราชการติดตัว ใกล้กันยังพบถุงพลาสติก ภายในบรรจุทองแดงสายไฟปอกแล้วจำนวนหนึ่งตกอยู่ แพทย์ระบุเสียชีวิตมาแล้วประมาณ 8 ชั่วโมง นายบอยอายุ 28 ปี สัญชาติเวียดนาม ซึ่งทำหน้าที่เฝ้าร้านให้การว่าตนเองเป็นผู้มาพบศพ ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นใครและเข้ามาในร้านทำไม เมื่อเห็นว่านอนหงายอยู่จึงเข้าไปตรวจสอบ พบว่าไม่หายใจจึงรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทางด้านร้อยตำรวจโทสริพงษ์อภิวรรณ สารวัตรเวรสอบสวนสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์เปิดเผยว่า เบื้องต้นได้ให้อาสาสมัครร่วมกตัญญูนำร่างผู้เสียชีวิตส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไป มาต่อกันที่ข่าวสุดท้ายนะคะ10 ล้อบรรทุกแป้งมันสำปะหลังหนักกว่า 15 ตัน ชนขอบทาง โชคดีที่คนขับไม่ได้รับบาดเจ็บ เมื่อเวลา 1 นาฬิกาของวันนี้ ร้อยตำรวจโทสริพงษ์อภิวรรณ สารวัตรเวรสอบสวนสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์รับเหตุมีอุบัติเหตุรถบรรทุก10 ล้อประสบอุบัติเหตุกีดขวางการจราจรของหลวงเสียหาย ที่เกิดช่วงกลางเหตุบนสะพานระดับรังสิตจากถนนรังสิตนครนายก มุ่งหน้าลงถนนพหลโยธินขาออก ตำบลประชาธิปัตย์ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี หลังรับแจ้งจึงรุดไปที่เกิดเหตุ พร้อมด้วยสมาชิกเหยี่ยวเวหาเขตจังหวัดปทุมธานี กู้ชีพเทศบาลนครรังสิต ในที่เกิดเหตุช่วงกลางสะพาน พบรถบรรทุก 10 ล้อยี่ห้ออีซูซุสีขาว หมายเลขทะเบียน 83-4832 ชลบุรี เสียหลักชนขอบทาง จนส่งผลให้เหล็กราวสะพานหักตัว รถตะแคงข้าง ผงแป้งมันสำปะหลังที่บรรทุกมาด้านหลังรถกระเด็นกระจัดกระจายไปทั่วพื้นที่ถนน บางส่วนร่วงลงไปในช่องทางการจราจรด้านล่าง ทางต่างระดับ จนถนนกลายเป็นสีขาว เจ้าหน้าที่ต้องปิดกั้นการจราจรโดยเด็ดขาด เพื่อทำการเก็บกู้และประสานรถเครนขนาดใหญ่เพื่อมาทำการยกรถออกนอกเส้นทาง ทางด้านนายสุเทพทองนุ่ม อายุ 48 ปี อยู่บ้านเลขที่ 79/1 หมู่ที่ 7 ตำบลบ้านนา อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งเป็นผู้ขับขี่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย เปิดเผยว่า ตนเองขับรถบรรทุกผงแป้งมันสำปะหลังน้ำหนัก 15 ตัน มาจากจังหวัดสระแก้ว เพื่อมาส่งให้โรงงานอุตสาหกรรมในจังหวัดปทุมธานี เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุเป็นทางโค้ง ตนเองไม่สามารถบังคับรถได้ จึงทำให้รถชนขอบทาง ก่อนจะเสียหลักพลิกคว่ำ จนทำให้ผงแป้งมันสำปะหลังกระเด็นกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณ ร้อยตำรวจโทสริพงษ์อภิวัน สารวัตรเวรสอบสวนสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์เปิดเผยว่า เบื้องต้นได้ประสานรถเครนขนาดใหญ่ เพื่อยกรถออกนอกเส้นทาง และเปิดใช้การจราจรเป็นปกติ พร้อมประสานดับเพลิงเทศบาลนครรังสิตมาทำการล้างพื้น และจัดเก็บวัสดุที่ตกหล่น พร้อมนำตัวผู้ขับขี่ไปสอบปากคำและดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไป กลับมาพบกับ LC News ทางช่อง 24 กันได้ใหม่นะคะสำหรับวันนี้ดิฉันและทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ